สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งชมคลิปนี้นะครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาปลูกแหนแดงนะครับ แหนแดง การเพาะปลูกแหนแดงนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ให้สัตว์กินนะครับ เช่น เป็ดน้อย ไก่น้อยนะครับ ส่วนผสมก็จะมีนะครับ อันนี้เป็นมูลวัวนะครับ มูลวัว นี่เป็นดินนะครับ นี่เป็นดิน นี่ก็จะเป็นแหนแดงนะครับ แหนแดงนะครับ อันนี้คือผมผสมไว้แล้วนะครับ ผสมไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เตรียมนะครับ ก็จะเป็นบ่อปูนก็ได้นะครับ กะละมังนะครับ กระบะพลาสติกนะครับ รองพื้นด้วยดินบางๆนะครับ มากน้อยบ่มีสูตรตายตัวนะครับ เติมน้ำ เติมระดับน้ำ 10 ถึง 15 เซนนะครับ เติมปุ๋ยคอกวัวแห้งนะครับ ประมาณโลหนึ่งนะครับ หากบ่อใหญ่เพิ่มสัดส่วนขึ้นตามปริมาตรนะครับ ไม่มีตัวตายนะครับ บ่อแหนแดงนะครับ ครับ อันนี้คือผมสาธิตนะ อันนี้เป็นมูลวัวนะครับ ก็หว่านลงไปเลยครับ หว่านลงไป หว่านลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็ดิน นี่ครับดิน หว่านลงไปนะครับ ดิน แล้วก็ตบๆ นะครับ นะครับ แล้วก็เอาแหนแดงลงไปนะครับ ไปเพาะพันธุ์นะครับ แหนแดง ตบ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 ให้เขาหงายขึ้นนะครับ ตบตบตบครับ เพื่อขยายพันธุ์นะครับ ตบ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 นะครับ ให้ฮากเขามันปิ้นลงนะครับ ฮากเขาปิ้นลงนะครับ บ่ให้มันหงายนะครับ เดี๋ยวมันจะตาย ครับ นี่ครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ การปลูกแหนแดงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ